ให้ GIFT นะคะช่วยฉายภาพธุรกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะหลังย้ายเข้าเสร็จแล้วจะเป็นไงบ้างคะ
คือในผลประกอบการ ในส่วนปีนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คงยังเกิดภาพเป็นเรื่องของเคมีภัณฑ์อยู่นะครับเพียงแต่ว่า ในโอกาสข้างหน้าเนี่ยถ้าเรามีโอกาสที่ดีเนี่ยเราก็จะอยาก จะขยายธุรกิจเป็นในส่วนของตัว Utility แล้วกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องพลังงานทดแทนหรือตัวอื่นๆนะครับเพื่อทำให้รายได้มันเติบโตแล้วก็มั่นคงขึ้นนะครับ
ค่ะยังมีแผนยังไงบ้างคะในตัว รายได้ที่มั่นคงเนี่ยค่ะ
คือผมก็พยายามมองในอุตสาหกรรมที่ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทนหรืออะไรอื่นๆเนี่ยครับที่มันจะมี recurring income ที่ดีนะครับให้มันเหมาะสมกับปริมาณ asset ที่เรามี
อันนี้คาดว่าจะเห็นความชัดเจนช่วงไหนคะ
ผมว่าน่าจะเป็นปลายปีนี้ต้นปีหน้านะครับ
ค่ะแล้วเราคาดหวังยังไงคะใน
คงได้เห็น
อนาคตสัดส่วนรายได้จะเป็นยังไงคะ
ถ้าเราทำได้สัดส่วนรายได้ก็คงมีการปรับสัดส่วนที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะสุดท้ายให้เราฝากอะไรถึงหุ้น GIFT หน่อยค่ะ
คือผมว่าในส่วนของหุ้น GIFT เนี่ย พื้นฐานน่ะนะครับก็ณวันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยผมก็ดูว่าหุ้น GIFT ก็มีราคาที่เหมาะสมในระดับหนึ่งนะครับ ดูเรื่องสภาพคล่องก็อาจจะต่ำไปนิดหนึ่ง นะครับต้องมาหาทางแก้ไขในอนาคตเรื่องของสภาพคล่อง
ทันหุ้นขอขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้ะ